เอาเป้าขึ้นที่มาแค้น
อ้าว ยังมาถกอยู่ว่าเศร้าเนาะ
เศร้าทกมือ
ขึ้นเวท
ย้อน
มือนี่เศร้าทก
มือนี่ฟรีสไตล์มือนี่
เอาดิ
มือ
อย่าไป
โอ้ที่
นี่เศร้าทก
ถก
เอาเอาไหมฉัน
คันทกบัดนี้เนี่ยสิโดดใส่อีหลีเด้
โอละนอ เอาแล้วละจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง อีกยังเกี่ยวสามประการเพื่อนจังว่ากุกุสันโทโกนาคมโนกัสสปุโคตโมเสียอริยเมตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมา เลื่อมหมอลำมือ ไว้ โอ้ย ละนอ นวลนวลเอ้ย เอาสวัสดีพี่น้องมือนี่สัทธาฐานเพื่อทำทานแจกจ่ายคนกะหลายมากล้นนี่มาเต่าอ่างงานทุกหมู่บ้านได้ส่งข่าวไปหาบอกเวลาทำบุญห่วมกันในวันนี้อีกทั้งลุงหรือป้าทั้งพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทั้งลุงหรือป้าเอาอาหาน้องพี่น้องพี่มือนี้สารวันดีก็เลยตบแต่งตั้งเตรียมพร้อมสู่แนวตบแต่งแล้วครบเครื่องของบุญนี่เพิ่นลงทุนไปก็บ่ได้มีแนวบุญจังว่าใส่ปันแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณใส่ปันแก้วบ่มีแนวเกี่ยวคุณสมกับว่าทำบุญกับบ่ได้ขัดได้ของจะบกพร่องอย่างใดทั้งบ้านเหนือหาทั้งบ้านใต้ไหลลังมาหุ้มจังแม่นสมใจขักเครื่องกินของใส่บ่จักแกงจักต้มขมนัวขัวไก่อีกตอนหนึ่งบ่จักลาบและเพียถึงก้อยใส่บีนอกจากนี้ครบเครื่องของหวานเอามากินมาทานเลี้ยงน้องเลี้ยงพี่ เลี้ยงพี่สมนั้นแล้วสมเพิ่นมั่งเพิ่นมีอุทิศบุญส่วนนี้ให้สมดามดังหวังขอบพระคุณจังวานออีกครั้งมีพ่อใหญ่ใจบุญขอบพระคุณเด้อยายเด้อยายผู้รับฟังคืนนี้ดีบ่ดีให้จงผ้ากันย่องหมอละมาชาลองให้พี่น้องมวนเสือนเอาให้มันคึกคืนเอาให้มันคึกคืนคืนนี้มวนหัน มวนหันดอกขึ้นนี่มวนหัน ตัวดิฉันละขอบคุณพ่อแม่ตัวดิฉันละขอบคุณพ่อแม่ทั้งเท่าทั้งแก่ที่มานั่งฟังลำบางคนละมาแต่หัวค่ำบางคนละมาแต่หัวค่ำละมาเชียร์หมอลำนี่ฉันขอขอบคุณเป็นบุญและวาสนา เป็นบุญและวาสนาที่จ้างฉันมาละขอบคุณขอบคุณวันนี้เจ้าภาพทำบุญวันนี้ละเจ้าภาพทำบุญขอขอบพระคุณกับแฟนแฟนทุกคนเลือดศิลปินต้องทนล่อนเล่ไปทุกแห่งหนขอบพระคุณละทุกคนขอบพระคุณละทุกคนที่ให้ความเมตตาโอ้ยสาสาท่านที่มีใจเผื่อแผ่สาสาท่านที่มีใจเผื่อแผ่ขอบพระคุณเดอเมทางญาติพี่น้องพี่น้องลุงป้ากุสุคุณบุญมากล้นได้มาห่วมในงานไปหาหลานมาล่ำคำขึ้นยืนฟอนอีกจังหนึ่งเพิ่นว่าหมอลำก่อนบ่ฮอนคือลำซิงบ่ตำหลักความจริงบ่มีดิ่งมีหอนมีหอนบ่มีดิ่งมีหอนใส่ตะกอนละล้วนล้วนและมือฟอนใส่แขนดินแดนแห่งเมืองอีสานดินแดนแห่งเมืองอีสานตั้งแต่โบราณฟังแต่หมอลำก่อนวันนี้ฉันจะขออวยพรวันนี้ฉันจะขออวยพรให้ทุกท่านทาวรมีเงินเป็นกองนึกทองให้ไหลมาเทมานึกทองให้ไหลมาเทมานึกข้าวนึกปลาให้ไหลมาเนืองนองมีแต่สุขเกษมสำรองขอบุญช่วยปกป้องเจ้าภาพนำรวยอวยพรให้ยามีลูกมีไผ่ละมาไก่มาผ่านมาผ่านให้ได้กินได้ท่านสนุกนับแต่แบ่งไว้แรงเศร้าใส่กระเป๋าขอให้เจ้ามีแต่ความสุขอีกตอนหนึ่งอันตรายบ่ถูกอย่าได้มีมาไก่สับพะลูกพาไผ่กระเนวได้ไก่ห่างนั้นเด้อพ่อนั่นเด้อแม่นั่นเด้อพ่อโอ้ธรรมะใหญ่มากล้นให้คนละย่องว่าดี ว่าดีให้คนละย่องว่าดี ป้อนก็ได้
เกี่ยวกันเบิ่งก็หนาหมอลำมันยิ่งก็หมอลำผู้ชาย
คือพ่อใหญ่เคนก็ไม่ใหญ่หวี
โอ้ โอ้หมอลำเบียร์หมอลำเบียร์เพิ่นดาวเกิบไหม
ว่าได้ดาวยืมเขามา
หมอแค้นแม็กน้ำกับดาวเกิบไหม
โอ้ยย่านหมอลำไฟไส้ เอาสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องทาง เอฟ ซี ทางไล่สดของเฮาทางพี่น้องอยู่ทางบ้านก็คือกันเมื่อนี้หมอลำโอหมอลำกอดออกมาเอื้อนพี่เอื้อนน้องว่าสั่นเอื้อนมาหยังเอื้อนเขามาเบิงกลุ่มปิดผู้ใดสนใจละจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่นว่าเออ
เออ บัตรเท่าไหร่
จิ้มแล้วบัตรราคาจักบาทฮืออ้ายอ้ายหัว
ร้อยยี่สิบแปดบาท
โอ้บัตรร้อยยี่สิบแปดบาทเมื่อนี้ฉลองบุญวันเกิดครบรอบยี่สิบแปดพรรษาโอ้ยี่สิบแปดปี
ปี
อี
ยี่สิบแปดปี
นั่นเห็นว่ากองเม่ง
จักแล้วเห็นต้นเงินก็ว่าแม่นบุญบวชสะดอก
นั่นเห็นบ่
นานหมานแล้วนี่แหละเพิ่นจังว่าผู้ฟังล่ำเป็นเนาะ เออ ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณพี่นิเยอรมันครับ
ปา ดเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้แต่เก้านี่ล่ะผู้สนับสนุนหลักสั้นเราบันเทิงศิลป์ยังเป็นทางการพี่นิเยอรมัน แสดงว่ามาแต่เยอรมันเลยบอกค่ะนี่
พูดแล้วบิน
เมีย
ขอบคุณค่
ตรงมาพูดแล้ว
นบินมาเลย
ะ จ้าขอบคุณที่มา ติปหมอลำอืม พี่นิเยอรมันติปหมอลำร้อยเอ็ด ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เอาบัดที่นี่
ที่หนึ่งหนึ่ง
ไปแล้วบอก เอาชุดทะเนนมาก่อนอีกจะคาเตียดเตาก็จังหนึ่งไปก็ได้ เหม็นว่าเดี๋ยวนี้พ่อข้าวแล้วที่เดินดงชมป่าอุปมาใส่เรื่องนิทานเท่าเก่าขานพัดภาคบ้านคือดังคุณถึงไปหาดึงเครือมันอยู่ดงพงดาวคุณถึงเท้าละวนเข่าป่าเก็บลูกค้าแสบร้อนนอนสนป่าตองเสียงนกร้องคือปีแคนสาบมองดูดาวขดังแสงไฟฟ้าสุริยาลมตองเสียงอารมณ์กวยกิ่งลมพัดติงอาไม่คือไข่กวยซอน้องคิดพอโอภาคก็บ่มีเฮือนเดือนดาวใสสวงเงาจวนกังฟังจนแจ้งสารนอบินเซินบินเซินนกมันบินละเวินเวินมาเข่าเพิงบาสัตว์สัวสะเนื้อป่าเสือสิงสัตว์สัวสะเนื้อป่าเสือสิงเพิ่นบ่หัวกระทิ้งเมยเรามายอมเท้าสมเผาน้องคุถึงอาทิตย์ที่อีนางนี้โลดเต้นบาเท่าบ่เลียวแสนสีบ่จังว่านอได้เกี่ยวยาเฝ้าไตคอนนี้นี่เอ่ยนี่ให้เมืองเลียวมามองส่องบาทางพีนั่งนี้ให้ขสมความบากล่าวบุญบ่สมนอเท้าจำให้ห่างนี้อนิจจาจังว่านออย่ายี่คุณถึงรักนางนี้ทำให้ห่วงอาวรณ์โคจรด้านไปชมจันละโคกจันโคจรด้านไปชมจันโคกจันเด้อโคกจันต่อคู่เสียดูแล้วกินหอมกินหอมเสียดูแล้วกินหอม เอาอ้ายหมอแค้นเฮาบัดนี้สีเนืองเนืองเบิ่ง ยาวสุปีสุน้องเฮาฟ้อน เจอะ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 
จึกจึกจึก
ฮะ ทราบอาจารย์นักตีเฮากินเขานี่ละล่ำใจแค้นเต้าเดียวอนุรักษ์สืบสานไว้
กินแล้วแล้วนั่น
กินละได้
สร้างเราบันเทิงศิลป์ สิตื้มสิตั้มกระยกขึ้นโลดอ้ายเอาตามซุ้มเจ้าสะดวกกันแล้วเมื่อนี่บนบ้านเฮาดอก ป้อนเด้ออีเมเด้อ เอาอันนี้สากอนนอนายเอาอันนี้แล้วก็ดึกดึกก่อนดึกก่อนไปขอซ่อนได้บ่ดึกดึกก่อนไปขอซ่อนได้บ่ไปไปนอกข้างห้าละกลับบ้านไปนอเริ่มแล้วบ่คำพีสัญญาว่าที่เป็นแฟนนางนางฟังจนแก่สายตาไอ้ก็เลยมองคนอื่นสายตาไอ้ก็เลยมองคนอื่นมาละลงสะอื่นสะอื่นสะอื่นถึงน้องบ่เศร้าขั้นเมียจะเป็นผู้ใจดีขั้นเมียจะเป็นผู้ใจดีมาล่ำลงแม่ที่ลวงตาไปเบาหล่อเหลาเอาจริงพี่ชายหล่อเหลาเอาจริงพี่ชายผมคายหล่อจริงผัวเขาอยากยืมมาเป็นผัวเราอยากยืมแล้วมาเป็นผัวเราจะลงมัวเมารักเขายิ่งใหญ่ถ้าหากเมียหลวงเต็มใจเฮ้ยถ้าหากเมียหลวงเต็มใจเขาเป็นเมียอะไรเป็นเมียสำรองเขาเป็นเมียอะไรเป็นเมียสำรองเด้อส่วนนอกเป็นเมียอะไรเด้อส่วนนอกเป็นเมียให้แน่ถ้าแม่บักหน่อยพอให้อยู่สอง
ลูกฟอนแม่ฟอน
ขอจองสี่ห้องหัวใจขอจองสี่ห้องหัวใจก็เป็นเมียอะไรได้ไหมคนดีก็เมียอีหลีมาต่อยติดตามหนึ่งห้องไก่เมียใหญ่ไปสองห้องไก่เมียใหญ่ไปสามห้องไก่เมียใหญ่ไปแล้วไปชูทางใจจะได้ไหมคนดี ใช่ใช่ สู่ไผ่ผัวไผ่เด้นี่สู่ไผ่ผัวไผ่เด้นี่เขาเป็นเมียอีหลีเขาเจ้านำแน่น้องบอกแค่ถ้าเป็นเมียอะไรที่พอได้บ่ละชายชายเบิ่งซึ่งบัววังเบิ่นเอ่ยไทยเบิ่งซึ่งบัววังเบิ่นเอ่ยเป็นสู้ผู้ใดมางามแท้เป็นเมียผู้ใด มางามแท้ บาดสีหนึ่งหนึ่งจะได้มาหนึ่งไว้อุบาทแท้
นี่ล่ะเขามัน